บอร์ดเกมของคุณมี miniature แต่ตัวเป็นสีเทาใช่หรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้โมเดลของคุณมีสีสันดู Side Quest กันได้เลย แล้วทำตามแล้วคุณจะมีโมเดลสวยๆ เอาไว้เล่นบอร์ดเกมกันนะจ๊ะ นี่นะครับ คุณดู นี่เลย คุณกำลังประสบปัญหาบอร์ดเกมของคุณมี miniature แต่ตัวเป็นสีเทาใช่หรือไม่ คุณเปิดถูกช่องแล้ว วันนี้เรามาพบกับ Side Quest ครับผม และแน่นอนครับ Side Quest วันนี้เรามีผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากไทโทนนะฮะตัวแรกนี้เราจะเอาเกมอะไรมานะฮะอยู่ทางขวาผมแล้วทุกคนนี่เลยดบโดนบอร์ดเกมนั่นเองนะจ๊ะวู้ ซึ่งเกมนี้นะครับมันจะมีฆาตกรหนึ่งคนและที่เหลือก็จะเป็นผู้รอดชีวิตในบอร์ดเกม Dead by Daylight ก็จะมี miniature มาด้วยนี่เลยจ้า เดี๋ยวเราจะมา paint นี่เลย miniature ของเกม Dead by Daylight บอร์ดเกมกันไปทีละตัวเลยทีเดียวนะครับนะจะทำยังไงเริ่มต้นที่ตัวไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เอาละครับสำหรับตัวแรกที่เราจะเลือกกันนะฮะเอาไป paint ก็คือตัว Trapper เลยแล้วกันนะฮะตัวอยู่หน้ากล่องตัวนี้นะฮะโอ้โหนี่พลาสติกทำมาดีมากนะครับซึ่งเราต้องเอาตัวนี้ไปพ่นบ้าบอไม่มีใครขัดกูเลย ไม่ใช่อันนั้นมันฝาครอบ ตัวนี้ซึ่งโมเดลตัวนี้นะครับก็คือ Trapper นะฮะผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ paint มันอีกตัวหนึ่งแน่นอนนะฮะส่วนวันนี้สีที่เราจะเอามาลงรองพื้นเนี่ยก็จะเป็นรองพื้นสีเทาเดี๋ยวไปพ่นสีก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม paint กันเลยนะครับไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราก็มีการเอาไปพ่นนะฮะตัวรองพื้นนะครับที่เป็นสีเทาด้านมันดูแทบจะไม่แตกต่างจากตอนที่เรายังไม่ได้ลงรองพื้นนะเพราะว่าผมก็เลือกเป็นสีเทามาเหมือนกันตอนที่เราจะ paint โมเดลเนี่ยเราจะเริ่ม paint จากจุดที่อยู่ด้านในสุดเริ่มจากสีผิวก่อนเลยนะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยสีของไทโทนนะครับเป็น base paint นะฮะชื่อว่าสีฝาดก่อนใช้เขย่าก่อน เขย่าแรงๆได้เลยนะครับเพราะว่าไทโทนเนี่ยมีลูกเหล็กใส่เข้ามาในหลอดสีอยู่แล้วนะครับผมก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก หลังจากที่เราเขย่าเสร็จแล้วจนหนำใจเราก็จะหยดสีลงไป ใช้แค่ สักประมาณหยดเล็กๆก็พอนะเพราะว่าสีไทโทนเนี่ยครับมีเนื้อสีที่เหลวอยู่แล้วเวลาที่เรา paint เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแบบผสมน้ำเยอะมากสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอาจจะงงว่าเอ๊ะเราหยดสีออกมาเนี่ยเราต้องผสมน้ำอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับสำหรับไทโทนเนี่ยคือหยดแล้วสามารถเอามาใช้ได้เลยแต่จริงๆแล้วควรที่จะเจือจางน้ำสักหน่อยสีนี้จะบางหน่อยเดี๋ยวเพิ่มความเข้มสีนิดนึงกูพ่นสีติดปะวะดูไม่ค่อยเกาะเลยค่อยๆ paint เกลี่ยไปนะครับ จริงด้วยเราพ่นสีไม่ติดเราจะ paint ขึ้นไปทีละชั้นนะครับไม่ต้องรีบ paint ทีแรกอะสีเนี่ยมันจะไม่ติดเต็มอยู่แล้วนะไม่ต้องไปตกใจว่าเฮ้ยพี่ทำไมผม paint ไปแล้วสีมันแบบไม่ค่อยจะติดเลยหรือว่าแบบเฮ้ยสีไม่ค่อยขึ้นเลยยังเห็นแบบ background ของสีอยู่เลยไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะเราไม่ได้ paint มันแค่ชั้นเดียวสำหรับการ paint base เนี่ยเราจะลง2ชั้นนะครับก็พอแล้วนะฮะนี่นะครับอันนี้เราก็ทาชั้นแรกเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวเรารอเขาแห้งก่อนต้องรอให้แห้งสนิทก่อนนะถึงจะมาทาชั้นต่อไปได้ระหว่างที่ชั้นแรกเนี่ยกำลังจะแห้งเนี่ยเราก็มาทาชั้นต่อไปตอนแรกที่เรา paint เนี่ยสีของเขาเนี่ยมันจะขึ้นไม่เต็มชิ้นเห็นไหมแต่ตอนนี้เรา paint ในรอบที่2แล้วนะครับสีมันก็จะขึ้นได้เต็มชิ้น detail ต่างๆที่เรามองไว้แต่แรกมันก็จะเริ่มเห็นได้ชัดขึ้นลำดับถัดไปที่เราจะลงกันก็คือตัวนี้เลยครับสีมหาดไทยนะครับซึ่งสีมหาดไทยเนี่ยผมจะลงในชุดหมีของเขาในชุดหมีเนี่ยมันจะมีความแบบตุนๆผมจะลงเขียวเป็นเบสก่อนนะครับก็จะใช้เขียวมหาดไทยตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะเขยาว และแน่นอนครับเราจะผสมมันนะฮะขั้นแรกผมต้องลงมหาดไทยก่อนลงเขียวก่อนสีต่อไปที่จะเอามาผสมด้วยนะครับก็คือสีกลักนะครับ แบบนี้ แล้วก็ผสมเข้าด้วยกัน โอเคกำลังกินเลยเสร็จแล้ว ก็จะมา paint ที่ตัวโมเดลตรงนี้นะครับผมก็จะค่อยๆลากไปเหมือนเดิมกับตอนแรกครับถ้า paint แล้วรู้สึกว่าสียังไม่เต็มชั้น1ไปก่อน เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ paint กันเป็นรอบที่2แล้วนะครับสำหรับชุดหมีตัวนี้นั่นเองนะฮะเราก็จะได้สีเขียวขึ้นมาแล้วต่อไปครับเราก็จะใช้สีกลักเนี่ยครับในการลงทับ เราลงสีเขียวลงไปเนี่ยเพื่อเป็น base นะครับชั้นแรกส่วนชั้นรหัสไปนะครับเราจะใช้สีกลักเนี่ยย้อมเพื่อให้มันเกิดความเก่าขึ้นเวลาทาก็ทาลงไปเลยนะฮะแบบนี้นะครับเราก็ทาลงไป พอเราทาบางเนี่ยสีเขียวด้านล่างเนี่ยครับก็จะยังมองเห็นอยู่เห็นไหมเรียบร้อยครับตรงนี้เราก็จะได้ตัวโมเดลนะฮะที่เราลงสีกลักลงไปแล้วทับบนสีเขียวเมื่อครู่นี้นะครับสีก็จะมีการอมโทนเขียวและน้ำตาลเข้าไปนะฮะ ทำให้ตัวงานเนี่ยดูเก่าตามคอนเซปต์ที่ตัวละครเขาทำไว้แต่เดี๋ยวเรามาทำเก่าอีกทีนึงนะครับผมลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะมาทาตัวนี้ก่อนนะฮะอาวุธ
ผมชอบชื่อสีเขา
สีมันไทยไทยเนี่ยอย่างเงี้ยดำเขม่า
เวลาพูดชื่อสีเท่อะ
โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาสีดำนะครับดำเขม่านะฮะของไทโทนเอามาทาในจุดที่เราจะทำเป็นสีโลหะ นะฮะทั้งหมดเลยสีดำแม่งโหดมากทาวาบเดียวติดเลย
ดำเขาแบบ
ดำแน่นดำดีดังแม่งเข้มปึดนะฮะสุดยอดส่วนอื่นที่มีสีดำอีกนะครับก็จะเป็น
ดำจริง
แถบที่รัดขาเขาซึ่งแถบที่รัดขามันคือ duct tape เว้ยคุณมันคือแผ่น duct tape สีเทาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ลงสีดำลงไปในส่วนที่ผมจะทำสีเงินหรือว่า detail ต่างๆของตัวโมเดลนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะมีตัวมีดนะครับแล้วก็มีตัว duct tape ที่พันขาอยู่ด้านบนก็จะมีซองมีดนะครับตรงหน้าอกตรงนี้ผมลงดำไว้เพื่อที่จะมาลงสีต่างๆอย่างเช่นสีเงินสีหนังหรือว่าอะไรพวกนี้แต่ตรงนี้ผมจะหยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นส่วนของ layer เพราะงั้นลำดับถัดไปที่เราจะลงเนี่ยเราจะลงเนื้อหรือว่าสีที่แบบอ่อนลงอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมเล็งๆไว้คงจะเป็นกากีซึ่งไอ้สีกากีเนี่ยที่ผมจะลงเนี่ยนะเราจะเอามาผสมกับสีฝาดที่ลงไว้ตอนแรกนะครับ ลงตรงนี้เลย ใกล้ๆกันเอาฝาดมากับกากีผสมเข้าด้วยกัน พอเสร็จแล้วนะครับเราจะเริ่มไล่ส่วนที่สว่างก่อน หัวไหล่กันเลยนะฮะ เห็นไหมหัวไหล่มันจะเด่นขึ้นนะครับเพราะสีเขาจะดูสว่างขึ้นปึ๊บแบบนี้เพราะงั้นทีแรกที่แบบลงไปแล้วรู้สึกเอ้ยมันแดงๆอะไรเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียสอย่าไปกลัวตกใจทำไมพอเรา paint ชั้นแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสีเนื้อของเขาเนี่ยมันอ่อนลงมาเห็นป่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้กากีล้วนนั่นคือตัวนี้นะครับแล้วเราจะทา เหมือนเป็นไฮไลท์ของเขาใช้วิธีการแตะแล้วลากมา การที่เราผสมสีตัวกากีกับสีเนื้อก่อนแล้วเรามาลงแบบนี้ครับสีที่ paint ลงไปอ่ะมันจะไม่โดดเว้ยแต่เราก็จะไม่ paint ทึบจนมันปิด detail ของกล้ามเนื้อไปเลยนะเราจะ paint แค่ให้เน้น detail ของกล้ามเนื้อแทนนะครับหลังจากที่เราลงสีตัวกากีไปนะครับ detail ของเขาก็จะโดดเด่นขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับก็คือเนื้อข้างใต้เนี่ยที่เป็นแดงฝาดเนี่ยมันจะอยู่ชั้นใต้นะฮะแล้วมันจะถูกครอบด้วยกากีอีกทีหนึ่งผมจะเริ่มมาเก็บ detail เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นในส่วนของปากหรือว่าตาใต้หน้ากากหรือว่าส่วนต่างๆของ เสื้อผ้านะครับโดยการใช้สีลูกหว้านะครับซึ่งมันจะมีโทนที่อมม่วงเราก็จะบีบลงไปใน wet palette เหมือนเดิมนะครับ1หยดผมจะผสมน้ำเยอะขึ้นเพราะว่าเราจะใช้มันเนี่ยในการย้อมโทนพอได้บางตามที่แบบว่าเอ้ยน่าจะพอแล้วเนี่ยผมก็จะมาย้อมอย่างเช่นตรงหน้ากากนะครับในลูกตาในอะไรอย่างนี้มันเป็นเหมือนการที่ทำให้ detail ของตัวโมเดลเนี่ยชัดขึ้นมาจากการที่เราส่งสี ที่มีความเหลวสูงเนี่ยครับไปคาอยู่ตามร่องหลังจากที่เราย้อมโทนนะครับสี ลูกหว้าเข้าไปแล้วนะครับซึ่งเป็นม่วงแก่ๆนะฮะอมแดงหน่อยเราก็จะได้โมเดลที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม เราจะเห็นว่าส่วนของเนื้อหนังมังสาของตัวละครนะครับมีความชัดขึ้นมีความอมแดงนะฮะแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับลำดับถัดไปเนี่ยหลังจากที่เรารอให้สีแห้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยจะเลือกเอาสีเข้มอีกส่วนหนึ่งเข้ามาเพื่อให้ตัวโมเดลเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นเราจะใช้สีกลัก ผมจะแตะสีกลักมาไว้ตรงนี้ลูกว่า ตรงนี้น้ำจำนวนหนึ่ง เราจะได้โทนที่มีความอมเหลืองมาแล้วใส่เข้ามาอีก2หยดแล้วกัน แตะดำเข้ามาหน่อย เราจะได้สีออกโคลนๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันมีความใกล้เคียงกับชุดเดิมโดยที่ไม่โดดขึ้นไป ให้แตะเขียวเข้ามาให้อมเขียวเล็กน้อย แต่การทารอบนี้ผมจะเน้นทาด้านล่างเป็นหลักนะ ผมจะทาตั้งแต่พวกตั้งรองเท้าขึ้นไปตัวสีเนี่ยก็จะไปทำให้สีเขียวเนี่ยถูกทับย้อมมากขึ้น มีความอมม่วงอีกนิดนึงนะฮะไม่เยอะมากเกินไปซึ่งจะทำให้สีของเสื้อผ้าเนี่ยโดดเด่น ขึ้นมาอีกแต่ก็ไม่เด่นเกินผิวที่เราต้องการให้ผิวเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นเพื่อความน่ากลัวเดี๋ยวพอเรารอให้สีตัวนี้นะครับที่เราเพิ่งลงไปเนี่ยแห้งเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเอาสีเขียวมหาดไทย มาทาเป็นไฮไลท์เหมือนตอนที่เราทำ ผิวมนุษย์ตรงนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราแห้งแป๊บหนึ่ง นี่คือเขียวมหาไทยนะครับผมใช้แค่1หยดพอเรามาดูกันว่า1หยดเนี่ย1หยดแค่ไหนปิ๊บเท่านี้นะฮะเขียวมหาไทยเนี่ยเวลาเราลงนะเราก็จะผสมน้ำเข้าไปด้วยเหมือนกัน ให้มันเจือจางเราจะไม่ได้เอาให้มันแบบเขียวโล่สว่างโล่นะครับผมจะแตะบางๆตามจุดที่มันจะสะท้อนแสงอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ผมก็จะเน้นส่วนนี้เพ้นตามจุดนูนๆขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นการเน้นให้เห็นว่าเสื้อตัวนี้จริงๆเนี่ยแต่เดิมเขาเคยเป็นสีเขียวแล้วมันก็ใช้งานผ่านทั้งแบบคราบนู่นคราบนี่ ตัวโมเดลเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งสีเขียวสีอ่อนที่เป็นสีกากีนะครับ ขึ้นมาตามส่วนต่างๆของโมเดล detail ต่างๆเนี่ยครับก็จะถูกชูชัดขึ้นมาทำให้เสื้อผ้าเนี่ยดูไม่รับกับตัวผลงานนะตอนนี้มันรับกันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติม detail อย่างเช่นตัวหน้ากากแล้วก็ค่อยมาทำสีโลหะนะครับบนอาวุธของเขาปิดท้ายสีต่อไปที่เราจะใช้เนี่ยก็คือสีขาวผ่องนั่นเองนะครับ1หยดสำหรับบนใบหน้าของตัวฆาตกรนะฮะซึ่งมันเป็นหน้ากากสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยเราจะทาโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำเยอะมากนักเพราะว่าเราต้องการความสากเพราะงั้นตอนที่ paint ตัวหน้ากากเข้าไปเนี่ยครับเราจะ paint ส่วนนูนซะมากกว่าอย่างเช่นหน้าผากสันจมูกหรือว่าโหนกแก้มอะไรพวกนี้นะฮะผมจะใช้ปลายพู่กันนะครับในการลากเส้น เน้นตรงสันจมูกให้เขาเห็นหน่อยเนี่ยพอผมเน้นตรงจมูกปั๊บเข้าไปเนี่ยตรงร่องแก้มใต้ตาหรือว่าหน้าผากอะไรเงี้ยครับมันจะดูแบบอันตรายมันดูแบบผิดปกติ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ หน้ากากเนี่ยก็มีความเก่าเนาะเพราะงั้นเราจะใช้สีกากีที่มันอยู่ในถาดอยู่แล้ว กับสีดำเขม่า แตะมานิดนึงเพราะดำเขม่าค่อนข้างเข้มนะฮะมันจะอมเขียวนะ แล้วค่อยเอามา paint ลูกตา กับรอยร้าวของหน้ากากนะครับคราวนี้พอผสมสีแบบนี้เวลาที่เรา paint ลงไปครับ ดวงตามันจะดูลึกโบขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นสีที่เลอะนะเพราะว่ามันบางพอ เมื่อเสร็จตรงนี้ครับเราจะรอสีแห้งแป๊บหนึ่งจากนั้นสีที่ผมจะลงตรงนี้จะเป็นสีแดงฝาดซึ่งสีแดงฝาดเนี่ยมันจะไม่ได้แดงจัดแล้วก็จะลงไปบน ผิวงานดำๆอย่างนี้นะฮะแดงฝาดตัวนี้เราน่าจะจำกันได้นะครับนี่ที่เป็นออกสีอิฐเนี่ย เราจะใช้สีกลักนะครับทาเครื่องหนังทำยังไงเราจะผสมไอ้สีฝาดเนี่ยเข้าไปด้วยหน่อยมันจะได้สีเครื่องหนังแล้วทาลงไป นี่นะครับก็จะเป็น detail ลำดับสุดท้ายผมจะลงสีเงินบนอาวุธนะครับแล้วก็แผ่น duct tape ที่มันพันขาเขาอยู่ที่เรารอตั้งแต่แรกเลยตัวสีที่จะใช้นะครับก็คือ black mica ที่ลงตัวนี้เพราะว่าผมกะว่าจะทำไอ้นี่ด้วยสนิม โอเคหนึ่งหยดนะครับแบบนี้ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วเราก็ทาลงไปนะครับบนชิ้นงานที่เป็นโลหะ ส่วนตรงขาแล้วก็นี่เลยแผ่น duct tape เดี๋ยวเอาให้กล้องดูจะดูมีความเหลือบเดี๋ยวเราจะใช้สีที่สว่างขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ Silver Gray นะครับเราจะทา Silver Gray ตัวนี้ครับทับลงไปบนมิก้าเมื่อกี้1แมะ1หยดเท่ากันปึ๊บโอ้โหเฮ้ยมันใช้ได้เลยนะสว่างโล่เลยนะตัวนี้นี่เลย พวกเนี้ยไอเนี้ย อะไรที่ก็ตามที่ขึ้นคมนะถือว่าแบบ สว่างสุดผมลืมแล้ว Energy เมื่อต้นคลิปเป็นยังไงนี่นะครับไม่ดีนี่นะครับคุณดูนี่เลยมัน shining เหลือเกินเฮ้ยสวยนะเนี่ยเอาทำเล่นไปทาดาเฮ้ยดูดีนะเว้ยเอาจริงนี่นะฮะ ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วทุกคนนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงสนิมผมจะใช้เนี่ยฝาดเนี่ยนะทาลงไปในส่วนของใบมีดแล้วก็เหล็กต่างๆนะแต่ไม่เกี่ยวกับ duct tape นะเอาแค่ใบมีดอย่างเดียว ตรงนี้เนี่ยผมจะทาให้มันชิดกับโคนเว้ยป้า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 แบบนี้ให้เหมือนสนิมมันกินเข้ามาจากฝั่งโคนแบบนี้ครับ มันก็จะดูมีความ สมจริงมีความเรียวขึ้นเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะใช้สีเงินเมื่อกี้นะครับแตะเป็นจุด แบบนี้เลยเราก็จะได้โมเดลนะครับที่ทำสีสนิมเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของใบมีดเห็นนะก็จะมีความเป็นสีสนิม คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำเลือดอ่ะสีไทโทนนะก็มีสีแดงชาตินะครับเหมาะสำหรับการเอาไปทำเลือดนะผมจะเอามารวมเข้ากันกับลูกว่าที่เป็นม่วงเพราะว่ามันจะมีความเข้มโดยที่ผมไม่ต้องไปผสมดำหยดลงไปเลย1หยด ข้างๆกับแดงลูกว่าโอ้แม่งสดดีว่ะนั่นแหละพอมันสดเกินไปอ่ะเราก็ต้องแบบมีการลดโทนเข้ามานิดนึงนะฮะไม่ใช่แบบพอแดงแบบขนาดนี้แล้วเนี่ยจุ่มไปใช้เลยไม่ไหวแตะมาหน่อย แดงสนิมมาหน่อยเพราะว่าในเลือดของเรานะครับมีแร่อะไรครับมีแร่เหล็ก เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปแตะดำนิดนึงแล้วกันยอมตัวนี้ครับมันก็คือเลือดที่แบบแห้งกลางๆนะผมเนี่ยจะอาศัยการแตะตัวนี้ลงไปตามคมนะครับแต่ไม่ได้แบบโอ้ยทาทั้งคมนะให้เหมือนเลือดมันแบบแห้งคามีดมาอย่างเงี้ยครับพอเสร็จแล้วครับผมจะใช้แค่สีแดงชาติเพียวๆ มาแต่งส่วน บนนะครับของสีเลือดที่เราแตะลงไปเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้แดงสดอย่างเดียวมันมีน้ำตาลด้วยเพราะงั้นผมจะลงสีเข้มที่สุดแล้วก็ขึ้นมาหาอ่อน แบบนี้ นี่ก็คือโมเดลของ Trapper นะฮะของ Dead by Daylight อีมีดเนี่ยเราจะสับพวกคุณเรียบร้อยนะครับต่อไปคือฐาน เวลาเราทำโมเดลเสร็จหมดแล้วเนี่ยการที่เราจะจบงานเนี่ยครับมันก็คือการที่เราทาสีลงบนฐานนะฮะเราก็จะใช้ตัวดำเขม่านี่แหละนะฮะติดดีเหลือเกินใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ได้นะฮะ แล้วก็ทาลงไป เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ paint Trapper จาก บอร์ดเกม Dead by Daylight นะครับโอ้โหเป็นไงกันบ้างคิดว่าทำกันได้ไหมซึ่งผมคิดว่าคุณทำได้โมเดลที่อยู่ในกล่องของพวกคุณที่มันยังเทาอยู่ตอนนี้ค่อยๆเอามา paint ทีละตัวทีละตัวจนว่ามันเสร็จเต็มทุกกล่องนะครับก็จะมีความสุขกับการเล่นบอร์ดเกมที่โมเดลของคุณมีสีสันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ตัว Trapper ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเทปต่อไปเราจะ paint ตัวอะไรในเกม Dead by Daylight เดี๋ยวเรามารอติดตามกันใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว